กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมเชิดชัย ตันติศิรินทร์ สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ผมขอโอกาสร่วมอภิปรายร่างพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาติฉบับที่ที่คณะรัฐมนตรีเป็นคนเสนอนะครับท่านประธานครับ ข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยนี่นะครับปีหกห้าซึ่งทุกคนก็อ้างเป็น reference เนี่ยนะครับเรามีการออมก็ไม่เบานะครับ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นบัญชีออม ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ออม เพื่อฉุกเฉินนะกรณีฉุกเฉิน เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด แต่ทำได้จริงๆเหมาะสมแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ วางแผน จะออมตอนเกษียณนี่ครับ มีความหวัง หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง แต่ทำได้จริงๆคือ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยมากครับ แล้ว ท่านประธานครับ ภัยการเงินของผู้ที่ถูกหลอกนะครับ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถูกหลอกให้ลงทุนหลอกลวง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ให้ข้อมูลการเงินแก่พวกมิจฉาชีพก็หลอกละอ้างว่าจะไปลงทุนนั่นลงทุนนี่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เคยถูกหลอกให้เสียทรัพย์ เป็นอยู่ในคนกลุ่ม Gen X และ Gen Y ครับซึ่งนี่แหละครับเป็นปัญหา การออมนะครับมีการสำรวจว่าทำไมเนี่ยเราออมไม่ได้สักที ก็มีคนรายงานว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเป็นหนี้ครัวเรือนเนี่ยทำให้มีรายได้น้อยเลยไม่มีเงินออม ท่านประธานครับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนแก่นะครับมีรายได้จากบำเหน็จบำนาญแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้น วันนี้ที่เราจะมีเงินออมของรัฐเพื่อส่งเสริมการออมที่เรียกว่าหวยเกษียณหรือ เป็นการออมรูปใหม่หรือว่าสลากเกษียณเนี่ยเพราะฉะนั้นผมจึงอภิปรายว่า ขอสนับสนุนนะครับเพราะว่าร่างพรบแห่งที่เขียนมานี้นะครับก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เจ็ดสิบสี่ ซึ่งกำหนดว่าต้องจัดให้มีการส่งเสริมการออมเพื่อการดำรงชีพเมื่อพ้นวัย ทำงาน เพราะฉะนั้นในพรบนี้จะมีการเพิ่มเติมแก้ไขกฎหมายว่าด้วยกองทุนการออมแห่งชาติมาตรา สี่ นะครับคือเพิ่มวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการออมทรัพย์แก่ประชาชนสำหรับการดำรงชีพในยามชราภาพอันนี้ตรงเป้งเลยนะครับมาตรา แปด มีการเพิ่มหมวดที่ สาม ทับหนึ่ง คือการออมการขายสลากกอช และสิทธิประโยชน์ซึ่งประกอบด้วยมาตราที่ สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ไปถึงมาตราที่ สี่สิบสี่ทับสิบสี่ ผมดูแล้วเนี่ย มีความเป็นธรรมเป็นอย่างยิ่งนะครับคือสรุปว่าคนที่ไปลงทะเบียนนะครับถ้า สิบห้า ปีขึ้นถึง หกสิบ ปีนี่เมื่อถึงแล้วก็จะได้รับเงิน คืนนะครับหกสิบปีถึงหกสิบห้ามีระยะเวลาห้าปีที่จะเก็บนะครับคืนเงินทั้งหมด แล้วถ้ามีทุพพลภาพ ก่อนรับเงินก็จะได้คืนบางส่วนหรือได้คืนทั้งหมด ถ้ามีการเสียชีวิตก่อนกำหนด ก็จะได้รับเงินคืนแก่ ผู้สืบสกุลหรือว่าผู้ออมแสดงเจตนาว่าจะให้ใคร ถ้าเสียสัญชาติไทย ก็ขอรับเงินออมได้ทันทีท่านประธานครับก็มีคำถามนิดหนึ่งนะครับ แล้วถ้าอายุเกินหกสิบห้าปีแล้วอายุคนไทยเฉลี่ยตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ดปีนี่จะไม่เพิ่มให้เขาหรือเปล่าครับ ท่านประธานครับ การออมนี้ยังมีการขายที่เหมาะสมนะครับคือออกทุกวันศุกร์ แล้วก็ เพื่อให้เหมาะสมแล้วก็มีรางวัลที่หนึ่งนะครับหนึ่งล้านบาทห้ารางวัลรางวัลที่สองพันบาทหมื่นหมื่นรางวัล รางวัลนี้เนี่ย เรียกว่า จ่ายแล้วไม่เสียหายไม่สูญหายถ้าเทียบกับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจ่ายแล้วหายนะครับอันนี้ก็จะมีการเก็บไว้แล้วรัฐบาลเนี่ยก็มีส่วนมาลงทุนร่วมด้วยประมาณปีละเจ็ดร้อยแปดสิบล้านบาทซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับกองทุน ที่จะให้เงินผู้สูงวัยนี้ประมาณแสนกว่าล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ ท่านประธานครับคนเรามีความหวังซื้อไว้แล้วเก็บเนี่ยดีแล้วครับแล้ว แล้วยังมีอีกนะครับก็คือถ้าไม่ถูกรางวัลเลยก็จะมีรางวัลแจ็คพอต แจ็คพอตนี่ก็น่าจะเป็นรางวัลพิเศษผมอ่านไม่เข้าใจนะครับว่าเป็นยังไงอยากให้ทางคณะกรรมการเนี่ยอธิบายให้ฟังหน่อยนะครับ เป็นเป็นรางวัลใช่ไหมหนึ่งสองแล้วก็แจ็คพอตในถัดไปหรือจะเก็บไว้นานแค่ไหน ท่านประธานครับ โครงการนี้เป็นการกระตุ้นของรัฐบาลที่เป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆนะครับ คนเกษียณเนี่ยมีการศึกษาว่าควรจะมีเงินเก็บออมประมาณ สามถึงสี่ ล้านแต่จริงๆเนี่ยของเราไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นการออกแบบนี่เป็นไปความต้องการของประชาชน แล้วก็ เป็นการออมระยะยาวนะครับเป็นการฝึกนิสัยให้คนไทย ท่านประธานครับซื้อแล้วไม่หายนะครับ ผมเป็นห่วงนิดนึงครับคือหวยใต้ดินเนื่องจากคนไทยนี่ชอบหวยใต้ดิน มันจะออกเพิ่มขึ้นไหมครับแต่ก็ดีครับถ้ามองในแง่บวกก็จะได้แข่งหวยลาวกับหวยเวียดนามนะครับ ท่านประธานครับผมพูดนิดนึงครับสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนี่ยรางวัลที่หนึ่งนี่มีโอกาสถูกแค่จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองครับ หนึ่งในล้านใบเพราะฉะนั้น การที่มา ทำกองทุนออมสำหรับผู้เกษียณอายุเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ดีผมก็ขอสนับสนุนพรบนี้นะครับขอบคุณครับ